พอดีกลางเต็นท์นะครับ ลืมเอาเตามาพอดีพานี่มาเลย ก็ วันนี้จะเป็นมาม่าถ้วยร้อนครับ เราไม่ต้องพึ่ง ไฟครับ ไม่ต้องพึ่งไฟไม่ต้องพึ่งแก๊สไม่ต้องพึ่งอะไร เป็นมาม่าถ้วยร้อนครับ เดี๋ยวจะมาลองทำกันดูว่ามันทำกันยังไง เป็นมาม่าถ้วยร้อนนะ นี่ครับ มันมีหลายรสนั่นแต่ว่านี่รสหมาล่า นี่ครับเนี่ยรสหมาล่าหมาล่า ไม่ได้เอาผักไม่ได้เอาอะไรมาเลย นี่กับมาม่า ก็ไม่มีที่การใช้วันนี้เราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ก็มาดูในกล่องมีอะไรบ้างครับ เปิดเลยครับ ในกล่องเอาจะมีช้อนให้พอดีลืมช้อนก่อน จะมีช้อนมีส้อมให้ด้วยครับ นี่เลย เช็คก่อนเช็คก่อน มีช้อนมีส้อมให้เรียบร้อย ของช้อนของส้อมครับ นี่น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะ พ่อนะ จะมีมาม่า มีมาม่าบะหมี่อันนี้นะ ก็อย่างดี จะมีทุ่งอะไรไม่รู้ ห้ามสัมผัสน้ำร้อน มีทุ่งอันนี้ก่อน ก็มีข้อห้ามข้ออะไรก็อ่านก่อนครับ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยครับ อันดับแรกเขาก็ว่าถอดผ้าถอดอะไรออกมาก่อนเลยครับฉีกถุงพลาสติก ที่หุ้มความร้อนให้เป็นแบบนี้นะ ฉีกถุงพลาสติกออกครับ ถุงพลาสติก ออกเลย ออกกับตรงนี้นะ พลาสติกตั้งไว้ในถ้วยนะ เก็บนะทิ้งพอนเก็บไว้ให้ดีแล้วก็เทน้ำไปครับ เทน้ำเขาว่าที่ซ่องเทน้ำ ให้แค่กับครอบหลังครับ ไม่มีครอบหลังเป็นแค่นี้นะแขนครอบหลัง เทน้ำแขนครอบหลังเทไปเลยครับ เข็นควบล้าง แกะถุงบะหมี่ออก อ๋อมันจะร้อนไหม นี่แกะถุงบะหมี่ออก เป็นกล่องปรุงไหมกล่องปรุงไม่มี ไม่มีกล่องออกออกก่อน บะหมี่ ใส่กล่องปรุง ใส่กล่องปรุงเทน้ำหมด เทน้ำ พอแล้ว เทน้ำเราตั้ง ตั้งในนี้เลย เทน้ำอะไรตั้งในนี้นะ ปิดป้า ผักอะไรไม่ต้องใส่ไม่มี ป้า บอกให้รอประมาณ ห้าถึงสิบห้าถึงสิบนาที จับเวลาเลยเรา เราเป็นคนตรงต่อเวลา จับ เดิม ใช้บ้างว่า สิบนาที เริ่ม นี่ นาทีนะตั้งสิบนาทีแล้ว รสมาล่าเป็นมาล่าหมาอะไรไม่รู้แหละ มาล่ามาล่าหมา อุ้ยแต่ว่าถ้วยร้อนนะ จริงมาม่าถ้วยร้อนจริงแต่ว่าฮอตครับฮอตครับ น่าจะเป็นผู้ชายนะมาม่านี้ผมเป็นฮอตครับฮอตครับ อย่าฮอตค่ะฮอตค่ะฮอตค่ะมาเป็นมาม่าผู้หญิงแมนนะ แต่นี่ฮอตครับฮอตครับมาม่าผู้ชายนะ หยอกหยอกหยอก ได้นะครับ สิบนาที สิบนาทีนะครับ เรามาเปิดด้วยครับเป็นยังไงบ้าง เปิดเลยโอ้ อะไรล่ะ ฟัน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  ฟันหน้าคือออกกันคือเรา งานเข้าเลยครับ ช้อนอันนั้นช้อนนี้ นี่ ไม่ต้องออกกินแบบนี้เลย มันก็จะใส่ผักมาให้ด้วยนะ เห็นก็ยังมีผักนะผักแห้งผักแห้ง ผักผัก โอเค มีไข่กันมีไข่กันใส่ไข่กัน อ๋อครับ ไข่ได้นี่ ไข่ลวกไข่ต้มใช่ อ๋อ มีไข่ด้วยมีไข่ด้วยครับใส่ไข่กันครับ เพื่อเพิ่มโปรตีนครับ อืม ไม่เอาผักมา เพิ่มโปรตีนครับ นี่ครับ ออกมาว่า ออกมาดีกว่าร้อนหรือเปล่า โอ้ยร้อนร้อนนะร้อนไปเลยนะโอ้ยโอ้ย ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ เอาไป นี่เอาหม้อมาแต่ไม่เอาไฟมา กินก่อน กิน ครับ กินนะครับ ฮอตครับฮอตครับอะไรนะ ฮอตครับ มาม่าถ้วยร้อนครับ ร้อนจริง นี่ถ้วยมาม่าอย่างร้อนเลย ครับ ร้อนจริงร้อนจริง นี่รส รสรสรสหม่าล่า โอ้ยน้ำหยดตรงนี้ แซ่บแซ่บ ถ้าใส่ผักอะไรกันนะ ดีจังให้เจอเขาไม่ให้ผักแห้งมาหิดเดียวเดียว เป็นผักแห้ง อืม อร่อยอ่ะ เห็ดหูหนู เผ็ดใช้ได้เลย ร้อนก็ใช้ได้ น่ากินกันได้นะ ฮอตครับ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน มีได้รสไหมมาล่าอะไรนะ ลองหากันดูครับ นี่อย่าลืมกด ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆผมเลยครับ วันนี้โอเคนี่ก่อนครับสวัสดีครับ